สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สิบ อันดับจังหวัดติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูงสุด สิบ อันดับจังหวัดที่มีจำนวนผู้ติดโควิดเยอะที่สุดวันนี้ อัปเดตต่อเนื่องเกาะติดสถานการณ์โควิดวันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน หกสี่ เกาะติดความคืบหน้า สิบ จังหวัดติดโควิดสูงสุด หนึ่ง กรุงเทพมหานคร หกร้อยเจ็ดสิบสอง ราย สอง สงขลา สี่ร้อยห้าสิบห้า ราย สาม นครศรีธรรมราช สี่ร้อยยี่สิบเก้า ราย สี่ สุราษฎร์ธานี สองร้อยหกสิบสาม ราย ห้า เชียงใหม่ สองร้อยห้าสิบแปด ราย หก สมุทรปราการ สองร้อยหก ราย เจ็ด ชลบุรี สองร้อยสี่ ราย แปด ปัตตานี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ราย เก้า ยะลา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย สิบ ประจวบคีรีขันธ์ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ราย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ